มีหมัดใช้เท้าแลกเอาเงินตรา ชีวิตเด็กน้อยบ้านนา ไม่ได้เกิดมาอยู่บนกองทอง มีกินมีอยู่จากเลือดนักสู้จนได้อิ่มท้อง ได้จุนเจือญาติพี่น้อง เป็นทุนสำรอง ได้พอเลี้ยงกาย ฮุกเลย จะลบนิยาม ในวันที่เราเลิกรา กับคำที่ว่า มาล่าเนื้อไม่เหลืออะไร จะสร้างคุณค่าจากปริญญาบนพื้นผ้าใบ เอาศิลปะมวยไทย สร้างความยิ่งใหญ่ให้โลกรับรู้ รู้กันหรือยังครับ ว่าสมจิตร จงจอหอมีช่อง YouTube แล้วนะครับ EP แรกครับ วาทะมวยไทย อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ